ทุกคนตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่กระแตไหม หรือว่าหนูอ่ะ มันไม่ใช่หนูอ่ะ ตัวนี้เป็นฝีมือพอดี เมื่อกี้น้องชายเขาไปเก็บกล้วยหอมที่ไร่ปู่เล็ก แล้วไม่รู้ว่าตัวนี้มันไปแอบกินกล้วยเปล่า แต่พอดีเจอพอดีมันเลยไล่ ไล่ตั้งนานน่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหนู ไม่รู้ นี่ไม่ใช่หนูมั้งกระรอกกระแตเหรอ พอดีมันก็ไล่จับได้ด้วยอ่ะ
ฟังละ
ตัวยังอุ่นๆอยู่เลย
ไอ้นาวไอ้เหี้ยเฮียนเยชงไอ้กูไม่
<sighs>
บอชงเดี๋ยวนึงเจ๊งนะนึงอย่ากันเฮียเราพอดีเจ้ามันมันเนี่ย
ดูสิ พอดีนี่ ทำหางเขาขาดหมดเลย
เดี๋ยวพอดี
พอดี
ตอนนึงเจ๊อ่ะตอนนึงตาเต้เจ๊
เราทำเขาตายแล้วเราก็มากินเขาเลย
สะบัดสะบัดเจ๊อ่ะที่ต้องตัว
ไม่งั้นบาปนะ
เจ๊นึกกูจอเหี้ยไอ้จอไอ้เหี้ยนึงบนเทียนน่ะ
มาเลย
เจ๊เป็นน่ะครับเทียนยังไงอ่ะ
มันไม่ใช่ของเล่น กัดเขาเสร็จแล้วก็กินเขาด้วย ไม่งั้นเองจะบาปนะ เข้าใจไหม ดูหน้าพอดี ดูจากการเสร็จแล้วเห็นเขาไม่มีชีวิตก็ไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวเอาไปย่างให้พอดีกิน อยากจับดีนัก ให้มันได้กินเลย ใช่ไหม